สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ พี่พี่ เอฟ ซี จ๋า สวัสดียามบ่าย คลิปนี้นะคะเป็นผ้าที่จะน่าจะลงแล้วอะค่ะ แต่ว่าที่ลงไปตอนนั้นน่ะไม่ละเอียดแบบนี้ค่ะ แล้วแจ็คก็เลยพอดีแวะมาที่บ้านคุณยายที่ที่มีผ้าอันนี้ค่ะ แจ็คก็เลยขอคุณยายอะทำเป็นคลิปออกมาให้เป็นให้เป็นแบบว่าอย่างเดียวโดดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆจะได้ดูชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้สำหรับผ้าผืนนี้นะคะ พี่ๆดูนะคะ มันจะมีแบบคล้ายๆหน้านางสองชั้นนะคะ เป็นผ้าทอหกตะกอยกดอกนะคะ พี่ๆลายหัวใจ หรือว่าจริงๆจริงๆคุณยายบอกว่าลายจองใจนะคะ ภาษาเขมรเรียกว่าจองจัด นะคะ คุณยายบอกอย่างนั้น แล้วก็เป็นผ้าที่ นิ่มแล้วก็พริ้วสวยสวยมากเลยค่ะ ขนาดสี่เมตรนะคะ พี่ๆ มีเชิงบนกับเชิงล่างอะค่ะ สวยมากค่ะ นิ่มสุดๆเลยค่ะพี่จ๋า เนี่ยแค่โดนลมแค่นี้เห็นไหมพี่ๆ นี่นี่จะให้คุณยายจับให้นะคะ แล้วจะก็พยายามทำคลิปให้ให้พยายามให้เน้นสีให้เป็นสีจริงอะนะคะ นี่เป็นสีจริงเลยนะคะ พี่ๆดูสังเกตดูลายหัวใจอะนะคะ จะมีสีเหลือง แล้วก็จะมีสีฟ้าๆเป็นจุดๆอะเนี่ย พอเรามองแต่ไกลก็จะทำให้เหมือนเป็น เป็นแบบว่าเป็นมันวาวอะค่ะ ถ้าเป็นจุดสีฟ้าๆนั่นก็เหมือนก็จะเป็นแบบดาวระยิบระยับอะค่ะ สวยมากจริงๆเลยค่ะ อีกมองอีกทางหนึ่งก็จะเป็นเหมือนสีฟ้า แต่ถ้าเกิดอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นฟ้าทอง คือได้มองได้หลาย นี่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 เป็นสีทองใช่ไหมคะพี่จ๋า สีจริงเป็นแบบใน ในคลิปนี้เลยนะคะพี่จ๋า เพราะว่าจะพยายามที่จะถ่ายให้เหมือนสีจริงเลยอะค่ะ ไม่งั้นก็ เห็นไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ จะว่า แบบหนึ่งก็ออกเป็นสีทอง ฟ้า เอ้ย เขาเรียกอะไรนะคะ ฟ้าทอง แต่แบบอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้า เห็นหน้านางไหมคะพี่จ๋า สองชั้น สวยมาก สวยจริงๆ แต่ว่าความสวยของผ้าขนาดนี้นะคะ จะคิดว่านะ ราคาก็ <laughs> น่าจะสวยตามอะค่ะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะคะ คือราคาค่ะ พี่ๆ
ยังไม่โอนเงินให้
สนใจทักได้เลยนะคะ
เรียนเขาเพิ่ง